ลูกหลานหรือผู้ดูแลผู้สูงอายุ สามารถที่จะสังเกตอาการหรือสัญญาณเตือนภาวะซึมเศร้าในผู้สูงอายุได้ดังต่อไปนี้ มีอาการหงุดหงิดง่าย รู้สึกเศร้าหรือไร้ค่า มีอาการเบื่อหน่าย ไม่อยากออกไปทำกิจกรรมนอกบ้าน หรือกิจกรรมที่เคยชอบ ทำอะไรก็ไม่มีความสุข พูดคุยกับคนรอบข้างลดลง มีอาการไม่สบายทางร่างกายหลายอย่างที่ตรวจแล้วไม่พบความผิดปกติรุนแรง เบื่ออาหาร รับประทานได้น้อยลง นอนไม่หลับ ร้องไห้ง่าย มีความคิดไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อ หากสังเกตเห็นว่าผู้สูงอายุมีอาการข้างต้นมากกว่า สอง สัปดาห์ขึ้นไป ลูกหลาน ญาติหรือผู้ดูแล ควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญถึงสาเหตุของอาการที่เกิดขึ้น เพื่อหาทางรับมือที่เหมาะสม พร้อมปรับพฤติกรรมเพื่อดูแลผู้สูงอายุได้ทั้งกายและจิตใจต่อไป ขอบคุณข้อมูลที่มาจากโรงพยาบาลสมิติเวชศรีนครินทร์ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆมีประโยชน์ต่อไปวันนี้สวัสดีค่ะ